ที่เนเธอร์แลนด์ ดินแดนของฝน เช้าแล้วฉงน ในฝนหน้าร้อน ตื่นมาแมวอ้อน กอดหอมนอนเคียง เหมือนฝันบนเตียง เสียงฝนฉ่ำใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกแบบนี้ค่ะ ไม่อยากตื่นเลย แต่ว่าโปรต้องตื่นมาให้อาหารแมวก่อนนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอน เก้าโมงค่ะ เพื่อให้ชาลีกับมิเชลทานอาหารตรงเวลาตอน เก้าโมงทุกเช้า และหลังจากที่ให้อาหารแมวเสร็จค่ะ โปรก็จะซักผ้าทิ้งไว้นะคะ ใช่แล้วค่ะ ซักผ้าในวันที่ฝนตก เพราะว่าเครื่องซักผ้ามีปั่นแห้งในตัวค่ะ และหลังจากซักผ้าเสร็จโปรก็จะกลับไปนอนต่อ ตื่นอีกทีตอนเที่ยงค่ะ เพื่อที่จะมาทำความสะอาดบ้าน และทำอาหารรอพี่เจฟเลิกงานค่ะ กาลครั้งหนึ่งสมัยที่โปอยู่ประเทศไทย โปเป็นคนที่ทำงานหนักมากค่ะ บางครั้งทำงานไม่เอาวันหยุดก็ได้ โปรยินดีที่จะทำงาน โปชอบที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนยุ่งๆแบบไม่มีเวลาใช้เงินค่ะ เพราะว่าถ้าโปว่างโปจะใช้เงินหนักมาก พอมาอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ พี่เจฟให้อยู่บ้านเฉยๆ โปก็จะนอนตื่นสายๆค่ะ ตื่นมาก็เล่นกับแมว ทำตัวให้ยุ่งๆเหมือนเดิมค่ะ ทั้งๆที่ไม่ยุ่งอะไรเลย และวันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ โปตั้งใจแน่วแน่เลยนะคะว่าโปนั้นจะทำความสะอาดบ้านและทำอาหารไว้รอพี่เจฟค่ะ แต่ว่าโปนอนนานไปหน่อยนะคะ ลืมค่ะ ลืมว่าจะต้องทำความสะอาดบ้านและทำอาหารไว้รอพี่เจฟ แต่บ้านก็ไม่ได้รกมากนะคะ เมื่อก่อนนั้นโปรจะให้ชาลีกับมิเชลวิ่งเล่นได้ตามสบายเลยค่ะ บนโซฟาก็จะมีขนแมวเต็มไปหมดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ โปรก็ตัดเย็บผ้าคลุมโซฟาไว้ วิธีทำความสะอาดโซฟาก็เลยง่ายมากๆ แค่สะบัดผ้าคลุม จากนั้นก็ปัดกวาดเช็ดถูบ้าน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่บ้านเราก็จะมีของเล็กๆน้อยๆที่วางเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดนะคะ เพราะว่าวันนี้โปรยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะ ชาลี ชาลี no ชาลี อืม No No Charlie no No Charlie เวลาของพี่เจฟเลิกงานก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เลิกถึงบ้านบ่ายสี่โมงค่ะ มาพร้อมกับต้นกฐินคู่ใจแล้วก็ของที่โปรสั่งออนไลน์ไว้เยอะแยะเลยค่ะ ช่วงนี้โปรก็จะชอบสั่งอะไรเกี่ยวกับทำความสะอาดขนแมวนะคะ เพราะว่าชาลีไม่ชอบให้โปรแปรงขนให้ค่ะ พอน้องโตขึ้นแรงน้องก็เยอะขึ้นนะคะ โปรก็เลยหาเครื่องทุ่นแรงค่ะ อย่างเช่นช่วยมาทำความสะอาดอุ้งเท้าน้องเวลาไปเหยียบหอยทากข้างนอก แล้วก็อะไรอีกเล็กๆน้อยๆค่ะ Why you very handsome?
No. No. No, very shy.
เพื่อความรวดเร็วในการทำอาหารค่ะ โปรให้พี่เจฟกินต้มวุ้นเส้นอาหารของโปรในวันนี้ แล้วก็ทำข้าวผัดเพิ่มให้ค่ะ จะได้อาหารเสร็จเร็วๆ แล้วก็จะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ ชาลี
See? Michelle. She's gonna jump.
อาหารที่โปรทำกินเองส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่หน้าตาแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าโปรชอบกินอะไรง่ายๆใส่อะไรก็ได้ แต่พี่เจฟก็บอกว่าอร่อยอยู่ดีค่ะ หลังจากที่พี่เจฟกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆหนึ่งอาทิตย์ โปรก็ปล่อยให้พี่เจฟพักทานอาหารไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้ชาลีออกไปเดินเล่นข้างนอกค่ะ หลังจากที่ฝนตกทั้งวันไม่ได้ไปไหนเลย มิเชลก็อยากออกไปเหมือนกันนะคะ ก็เลยปีนรั้วไปหาเพื่อนบ้านแล้วค่ะ จริงๆแล้วชาลีกับมิเชลเลี้ยงง่ายนะคะ แต่ว่ามิเชลน้องจะไม่เข้าใจค่ะว่าเราห้ามทำไม น้องก็กระโดดไปอยู่ดี ส่วนชาลีนั้นน้องรู้ค่ะว่าเราห้าม เดี๋ยวก็เปิดประตูให้ออกไปอยู่ดี น้องก็รอที่จะเดินออกไปทางประตูง่ายกว่าค่ะ
You're real for not hiding it. <laughs> Just saying it. Like, oh, yeah. How I do. I sleep, make the house a mess, and then the last day, super fast, everything clean, and then, oh, come on, come on, <laughs> come on. So I do, and then like this stuff was then full with eggs and everything, and
Yeah, right now you know my secret. Oh my god. You will not love me anymore.
brush used. <laughs> Didn't we have cats?
I don't think so.
At, really, at some point in my somewhere in my memory, there's a there's a memory in my in my mind from where when we went to buy cats.
I think I don't have any cat.
Two times actually, a black one and a white with black.
You dream, Jeff.
I dreamed it.
Yes.
We need to buy a cat.
Yes.
You go buy another one? <laughs> Another one?
Yeah.
No, our first cat. I thought we had cats, but it's so quiet here.
<laughs> I hope she not make the flower, beautiful flower there kaput. You have to say sorry too.
Come back.
<laughs>
Come on, let's go inside.
Charlie, welcome home. I call Charlie. What's your name? This is Johnny.
<laughs> Looks cute though with klompen.
She said no one walk like that in Netherlands.
Yeah, so, yeah, of course. You're not. This is the old. This is old style from.
Because not feel good, she say. I say I just forget you because I just need to call her.
Yeah. This is old fashioned, uh, old fashioned Dutch, bro.
I like it. I like old fashion.
Yeah. Farmers used to walk with it.
Charlie. Yes, it's okay. Come, Charlie, come.
Oh, we do have cats.
Yeah, we have two cats.
Oh, these two.
We don't need to buy new.
Oh, we have. Oh, see, I, I was, I thought about. I already thought I had something in my mind, like, but we do. I was like,
<laughs> Okay, we don't need to buy more cat.
yes, okay, yes.
Yes, very good. This is very lovely cat. Come to me. ค่ะ และตอนนี้กล่องพัสดุที่โปได้สั่งผักเอาไว้ได้มาถึงแล้วนะคะ โปก็จะมาแกะดูค่ะว่า ผักข้างในยังสดอยู่ไหม เพราะว่าเราสั่งไปนานมาก และก็ข้างในมีถั่วเขียวด้วย ถั่วฝักยาวค่ะ ถ้าถั่วฝักยาวเก็บไว้นานโดยที่ไม่แช่ตู้เย็น มันจะไม่สดไม่กรอบใช่ไหมคะ เดี๋ยวโปมาดูค่ะว่ามันจะกินได้ไหม เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะจัดส่งล่าช้าเนื่องจากปัญหาบางอย่าง แล้ววันที่โปไปรับ ก็คือ โปไปรับพัสดุของพี่เจฟมา แล้วสรุปว่าของโปรยังไม่ได้ วันนี้พี่เจฟก็เลยไปรับพัสดุอันนี้มาให้ จะมีตะไคร้ ตะไคร้ เดี๋ยวโปจะลองเอาแช่น้ำไว้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดไหม แต่แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวโปก็จะปลูก แต่ดูเหมือนแบบ มันเหลืองแล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้เคยสั่งออนไลน์แล้วมันสดมากก็เลยสั่งออนไลน์ดีกว่าไปซื้อที่ ดีกว่าไปซื้อที่ ร้านค้าเอเชีย แล้วดู มันแทบจะปลูกได้แล้วอ่ะ คือมัน คือมัน <laughs> เหลืองแล้วอะค่ะทุกคน ดูสิ แต่อันนี้มันก็ไม่เหลืองมากนะ แต่ว่ามันก็ มันก็นานแล้วอะ แต่ถ้าเทียบว่าไปซื้อในร้านค้าเอเชียด้วยตัวเอง ราคาจะแพงกว่า แต่ ก่อนหน้านี้อ่ะที่ให้จัดส่ง เพราะว่ามันสะดวกกว่า แต่ว่าพี่เจฟมาให้ส่งผิด ให้ไปส่งที่ร้านค้า อันนี้ก็ไม่ค่อยสดมาก แต่ก่อนหน้านี้มันสดกว่านี้นะ เคยสั่งซื้อแล้วมันสดกว่านี้ แต่ว่าอันนี้น่าจะ น่าจะเหมือนที่เขาบอกว่ามันมีปัญหาบางอย่างค่ะ การจัดส่งเลยล่าช้า แล้วก็ ถั่วน่าจะกินไม่ได้ เนี่ยมัน มันเป็นแบบนี้อะทุกคน น่าจะได้ทิ้ง มันไม่สดเลยอะดูดิ มันหักไม่ได้นะ มันเหี่ยวมาก ไม่มีอันไหนที่กินได้เลย ดูดิ แต่ว่าเดี๋ยวโปจะลองเอาไป ตากแดดแล้วก็ปลูกดู แต่ว่ามะละกอแล้วก็อันนี้กินได้ ตะไคร้ก็กินได้ แต่ไม่เป็นไร ครั้งหน้าเราก็ไม่สั่งถั่วแล้วกันเนาะ <laughs> ชีวิตเรียบง่ายของโปรในประเทศเนเธอร์แลนด์ อยู่กับพี่เจฟ อยู่กับแมว ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรให้ทำเยอะมาก แต่ก็มีอะไรให้ทำเรื่อยๆนะคะ อย่างช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ ต้นไม้เขียวขจี ต้นหญ้าเกิดเต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นที่อยู่อาศัยของหอยทาก พี่เจฟก็เลยตัดทำความสะอาด ส่วนโปรนั้นก็ทำหน้าที่ตากผ้าที่ลืมไว้นะคะ แล้วก็เก็บผ้าแห้งเข้าตู้ให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้โปรย้ายที่ตากผ้าจากห้องใต้หลังคามาไว้ในห้องนอนค่ะ เพราะว่าพี่เจฟทำห้องใต้หลังคากลายเป็นที่ซ่อมรถสกูตเตอร์ค่ะ ตอนนี้กำลังประกอบแล้วก็ พ่นสีด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้คุณแม่ของพี่เจฟจะซื้อสกูตเตอร์ให้เป็นของขวัญวันเกิดโปรค่ะ แต่ว่าโปรขออนุญาตไม่รับ เพราะว่าโปรไม่ชอบรถ โปรไม่ชอบขับรถ โปรไม่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับรถทุกอย่างเลยนะคะ แม่พี่เจฟก็เลยให้เงินโปรมา โปรบอกโอ๊ยขอไม่รับเงินได้ไหม เพราะว่าโปรมีของขวัญที่ดีที่สุดคือพี่เจฟแล้ว โปรไม่อยากได้อะไรแล้วค่ะ แม่พี่เจฟก็ให้ทั้งเงิน ให้ทั้งรองเท้าไม้ รองเท้าไม้คือของขวัญที่โปรอยากได้ที่สุดเลยค่ะ อยากได้ตั้งแต่ตอนมาที่เนเธอร์แลนด์ตอนใหม่ๆแล้วนะคะ ตอนที่มาเที่ยว เพราะว่ารองเท้าไม้เป็นของโบราณที่เขาใช้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยก่อนค่ะ แล้วก็เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ถ้าเปรียบเป็นของประเทศไทยก็คงจะเป็นแบบของ handmade ที่ทำเป็นรูปช้างรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ซื้อเป็นของฝากกัน แต่ว่าที่นี่เป็นรองเท้าไม้ค่ะ แต่ว่าไม่ใช้กันแล้วนะคะ เขาจะใช้กันมาเป็นแจกันปักดอกไม้แล้วก็แขวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โปรรู้ว่าคนที่นี่เขาไม่ได้ใช้กันแล้วนะคะ แต่ว่าโปรเห็นทุกครั้งก็ชอบทุกครั้งค่ะ จนสุดท้ายแล้วแม่พี่เจฟก็ซื้อให้ โปรดีใจมากๆเลยนะคะ ที่โปรไม่ยอมซื้อใส่เอง เพราะว่ามันเดินลำบากค่ะ ไม้แท้ของแท้ที่แข็งมาก แต่ว่ามันมีคุณค่าทางใจค่ะ ก็เลยอยากได้ โปรชอบของ handmade เป็นงาน art มันดูเป็นศิลปะดีค่ะ What do you think in the weekend when you back home from work, but your girlfriend not clean, not cook, <laughs> and you open the door and not see any cat, and she not take care of you, not take care of house for all week. You go to work, busy with work, but she sleep all day long.
I don't really think anything about that.
I don't know.
Like uh, before when I live here alone, then the house come back and it's the same too. I don't really see any. Oh. You're not making a mess that much, bro. It's not that, not that bad. <laughs> It's only the sink there, and I say, oh, it's not full with eggs here. But it's not like the, not. It's not like I come back home and then I open the door and I think like, the hell <laughs> is this or something? No, I don't have that.
But you don't want to have better life more than you alone.
Just happy. I'm just happy to see you again.
Thank you.
No, I'm just thinking it's just how it is. You take care of me.
Can,
You don't say you say you don't take care of me, but you do. You take care of me very good, bro.
can I just lazy?
Yes, I will join you in two years.
Not do anything.
Yeah.
Not clean, not cook.
Yeah, me too. I want to join you. I mean it.
<laughs> Okay.
And then might order food more too.
Yes.
Just order food, okay, easy.
Yes.
But it's not, it's another mess here, bro, really. Before I come home and I, I do everything myself too. Do the dishwasher, you do clothing. And you do too. You do the dishwasher, the clothing, you hang the clothing. This one was empty. So
But you don't think when you have girlfriend you want to have better more than you alone, something like that?
that's better. Well, I'm not expecting to, to have the whole everything completely shining and all that. No, no need to do like that.
But you know, when you have girlfriend, it's the perfect girlfriend when you back home.
You're not a servant. You're not my uh, my maid or something. You just live here. You just live here how you feel good.
Can I stay like this all my life? Like just lazy.
Yeah, just live how you feel good. If you feel good like that, just live like that.
Yeah, I like to stay like that.
Yeah, good, me too. <laughs>
But I not but I not help you to work for earn more money. But I just stay lazy in home like that. Can I do like that?
That's more like the, the sort of traditional way of of the old style way of living. The man provides and the woman is the housekeeper, take care of the house, building the yeah, caring type, taking care.
Yes. Yes, I think that's very normal. People do that.
Hmm. And you cook delicious food every time. We have a traditional way of living. You don't have to, for me, you don't have to earn money with me. I don't,
But I I will tell you. I need to tell you. I'm really happy here because I don't have to change what I what
for me, you don't, I, I don't need, you know, the government, they want you to work. They want you to go to work. They want women to go to work so that they can separate the children, go to some, some daycare or to school.
yes,
Mom is at work, dad is at work.
yes.
Separate the family. When mom is at home, dad provides, take care of the household and the children. And here it creates a stronger family.
โอเค
I'm not saying if you, I mean, if you really want to, you, I'm not forcing you not to work or saying like, no, you cannot work. You do this, do do do. No. You can, if you want to go work, you can go work. But for me, you don't have to. I love you.
But you sure you can stay like this for your all life, long life, how many years?
Yeah.
You see still feel like this?
Two. Two years and then I'll join you.
No, I mean all your life you can have the woman like this in your life. You not
Yeah, why not?
I don't know.
You do good. Why you thinking this woman like this? You are the best. You are the best one.
You don't know. You, you know women.
You are the best.
Asia woman, we have gene to take care of man very good.
Yes, you. You have this.
You don't know my mom.
You have this gene.
If you know my mom, you will love my mom.
You have this gene.
<laughs>
You are... Yes, you are your mom's daughter, so you have that too.
No,
Yeah, you do. You do.
<laughs> you don't know my mom. <laughs>
Yeah, but I don't need to have too much too. Like, I don't need to feel like uh,
But I really enjoy because I'm not serious about the pattern, woman pattern, you know.
serving. Oh.
But I don't want to give bad thing to you, Jeff. I will. I
That's what I mean, and you don't. You don't do that.
yes, I I still
So you're good. You do all good. I love you. You take care of good. Very good.
I still
You do everything good.
I still say what I want to do.
Yeah.
Same the first day I met you. I really don't want to give bad thing to your life. <laughs>
No, you don't.
So
I say too. Anything I
so if I happy, I want you happy too.
think, I say too.
Thank you.
And I'm happy too. And I still do the same.
Thank you.
Well, I don't know, I'm not fully the same. <laughs> I used to smoke a lot more like that, but and, and drink, but that's
Yeah, I feel like like uh, this is you are my love. You are not my work. You are not.
good that I less stop that. Yeah.
You make me in love all the time.
<laughs>